เอาด้วย
เอาด้วยใช่ไหมกินไว้บ้านละหัวหน้า
เอายำด้วยนะคะยำ
โอ้ยยำ
ผมผ่าตั้งแต่
ยำเล็บมือนาง
5 โมงเช้าผมไม่ออกมาเนี่ย
เตี้ย
ก็ดำกับว่าเห็นหา
เตี้ย
ตัวหาจะเธอกำลังกินข้าวคนเดียว
อันแม่ถามหาตัวนางเอกคือบ่มาจากเทียสนอก
มาโพในไร่สดนั่นดิ
เอ็ดมันอยู่ไทยมาเนี่ย
นี่ วลี
เออ
ร้อนอยู่
พูดภาษาจีนก็ได้
โมไม่ได้ร้อนเลย
โอ้ยบ่ห่อนจะได้ผลลวกอีหยังกับสุกเบิดเนาะ
หมอจาฉี่หมอลักกี้ก็ได้
ต้องทำไมนี่ดูมันแม่
เออยังจะนับหนึ่งถึง 10ได้เลย
เฮ้ย มั่ว
บอกได้ยินมาสิจิหลี
อืมบ้านหนึ่งน้อยพวกกับผมมา
โอ้ยเราไม่สอนหรอกเป็นทีมท้องสอนเขา
ได้นะ
เพชรทีมท้อง
เย่
วุ้นเส้นวุ้นเส้นเบิดเลยจัน เอาวุ้นเส้นมาแกะนะเอามาแกะ
หนูต้องแนะนำพี่เตอร์นะว่าองุ่น พี่เตอร์ไม่เจอลูกองุ่น
ภาษา อะไรนะ
เดี๋ยวน้องมาฟินน้องมาฟินเดินเก็บองุ่น
หาถุงไปใส่อันเส้นวุ้นเส้นเขาต้องย้ำอีก
กำพอกำละ เกาหลี อร่อย กินไหมล่ะ
กินเผ็ดก็ได้
มันไม่เผ็ดหรอก อร่อยอยู่ เอาไหมจะสั่งให้อีก หมดแล้วนะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาตามแบบเดิม
บุญอ่ะ
แล้วเป็นเปียเด้อ
ฮะ
ก็มีละ
เอาเผ็ดๆเหรอ
เผ็ดก็หนีกินได้เลย แต่ก็มีไป
เผ็ดตัวนี้มันไม่ได้รสดีเลย
เอาช้อนอันนี้ อร่อยอร่อยไหม
เครื่องเคียงอันสุกี้เขาไปใส่เบอร์ในจานมันหมดเลยเหรอ หมดทุกอย่างเลยเนี่ย เอามาทั้งซอสพริกกับอันนั้นจิ้มน้ำ
นี่ก็
น้ำเปล่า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 ยิบ
เอาน้ำเปล ไหม
น้ำเปล่าอยู่
ฮะ
น้ำเปล่าอยู่ในขวด
ซอสพริกว่ามีเตะ เฮ้ย
เดินไปไหนพูดไปขอตรงนั้น
ซอสพริกว่ามีเลย
เอาขวดให้น้ำเปล่า
มีไหม
แม่น้ำเปล่าไปในหมด
นี่อย่างวะเอาน้ำเนี่ยใส่น้ำแข็งด้วยก็น้ำแข็งเอาอะไรนะสิงโตหรืออะไรนะ
น้ำเปล่าพี่บอลแช่เย็นไปอ่ะ
ซอสพริกว่ามีเลยสิจัน ว้าย ตายแล้ว
เอาขยับออกไปอีก
คุณสิงโตคุณจะไปนั่งกับแม่เหรอ
ซอสพริกหมดเลยเห็นยายสีมีบ่หยาย ยายไหมเห็นยายสีมีบ่หึ ซอสพริกแหม่ ซอสพริกหมด
ใส่ขนมเส้นหน่อย
แม่ไม้จันเอ๊ะซอสพริกเบิดแล้วฮะนี่ มันสิแซ่บด้วยแหม่
เขาว่าแซ่บเพราะท่าน
บ่นี่แหม่อันนี้แหม่
เอาจักจานค่ะ
จานเดียวแล้วครับ น้ำยาหมดแล้ว ใส่อันนี้ให้หน่อย
ถามมึงแค่นี้
เออ เอาเงินไปน้
ใส่ขนมจีนให้หน่อย
ำเงินไปน้ำจะบ่รู้จะเท่าใด ไม่ขนมจีนก็แกะไหมพี่น่ะน่าแกะไหมแล้วอยู่พี่ พี่น่าแกะไหม เนี่ยแกะใหม่ๆแล้วเนี่ยอะ
เสือน้อยจู่โจม
เอาอีก
เอาผักด้วย เดี๋ยวนะคะสุกี้รอก่อนนะคะรอไม่ใหญ่ไม้ไปหาเบิ้งอัน น้ำอันนั้นก่อน อย่าเนี่ยมันหมดเนี่ย เออให้แม่จันเฮ็ดให้
คือบอกน้องหนูมานะ
รอซอสพริกก่อนค่ะ
เวลารอไปตำส้มต
เออเดี๋ยว ตำคือเก้าตี
ำครับ
วายคือ แต่ว่าน่าจะเหลืออยู่มีเหลืออยู่ค่ะ
เดี๋ยวไข่วิทยาศาสตร์
ย่าไปกับพี่เปอร์พ่อแม่แม่ตื่นมา
เดี๋ยวสุกี้รออันนี้ก่อนนะคะ รอซอสพริกก่อน
ไปถ่ายรูปดิมาฟิน ตรงไหนที่ถ่ายรูปอ่ะ ให้ไอ้ถ่ายให้
รอก่อน มันจะไม่อร่อย มันสิเสียชื่อเสียงน่ะ เอ๊ะซอสพริกมันก็เบิดว่ะ จันเธอหาดีเลยติจัน เธอหาดีแล้วมันบ่ เอ๊ะอันซอสพริกไหม ตีเออ เธอเป็นคนเก็บเนี่ยเธอต้องรู้จักแล้วเนาะ เออเนาะ ตำมั่วไปนะคะ เดี๋ยวรอก่อน เพราะว่าต้องตำอันนี้ไป